Держи себя в руках.
ไปเลย
You guys isn't right.
สุดยอด คือแบบไม่ลังเลอ่ะ เอาปะ
พอเรากลับไปย่อยของกันก่อนไหม
เออไปกลับไปที่ฐานก่อนอยู่ไหนอะ <laughs>
มันเป็นอะไรของมันวะ
อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมไง <laughs>
อยากเข้ากล้อง
ใช่อยากเข้ากล้อง <laughs>
ใครยิงวะเนี่ย <laughs> อยากมันเหมือนกันนะ มันเดี๋ยวจัดให้ อยากอยากมันเดี๋ยวจัดให้
เร็วเร็ว อยู่ไหนฐานอะ ฐานไปทางด้านไหน
สักครู่สักครู่เฮ้ยมันเปลี่ยนปืนได้แล้วเหรอวะ
ต้องดูด้วยว่าปืนอะไร
ปืนที่สาม
โอ้เรามาไกลเหมือนกันเนี่ยนี่อะไรเนี่ย mission เหรอ complete
เป็นอะไรวะ
นี่อะไรอะ drop ตรงนี้ไหวเปล่าเนี่ยพี่มาตรงนี้เดี๋ยวา ใกล้ดี
Agent, we got a supply drop that needs recovery. Together, we can tackle this. But I'm sure glad it's you out there and not me. Just remember that you're special, <laughs> because most
ไปละไปละไม่รอมาละ
เดี๋ยว ก่อน
people just don't survive when confronted with such heavily armed hostiles in large numbers.
ใจร้อน เหลือเกิน ปรับ ปืนก่อนสิจ้า
เดี๋ยว
Sending coordinates.
โอ้ล่วงด้วยสุดยอด
sniper แล้วเนี่ย
โอ้แสดงว่าวิถีโอเคเลยยิงนกล่วงด้วย
โคตรเก่งอะแต่สัตว์เนี่ย
<laughs> อยู่ไหนอะเอาทำไมไปทางนู้นอะ
เอาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ มัน
เราจะกลับไปขอไปย่อยของกันไหม
อ้าวแถวนี้มันยังมี mission อยู่ไม่ไปต่อไปย่อยของก่อนเหรอ
จะไปต่อ
ตรงนี้ไง แถวนี้ไม่มีเหรอตรงเนี้ย
อันนี้เหรอสีฟ้าเนี่ยเหรอ
ตรงนี้เห็นปะ เห็นปะเออ
ฟ้าได้ปะ
เออใช่ใช่ใช่
ไป ฟ้าก่อนก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปทางนี้ เดี๋ยวว่ามันทางเดิมมันงง อะไรอ่ะนี่ object เฮ้ยเข้าไปสำรวจไหมคืออะไรวะคืออะไรวะไม่รู้ดิไฟอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่
Warning. Incoming hostiles.
ระวังด้วยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ให้ป้องกันพวกนี้ว่ะ
เหรออะไรอ่ะ
นั่นไงมาแล้วไง
ไม่เอ้ยไม่มาละ
จะมาเอาสะพายพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอื้อหือ
โอ้ยโอ้โห
Supplies taking fire.
ดูดูมันโง่ดูมันโง่
โดนยิงมันโดนยิง
Warning. Incoming hostiles.
ไม่อยากหาไอ้เหี้ยนั่นไงกูโดนแล้วไงล่ะ
ปกป้องจักรยานนี้อย่าให้มันโดนจับได้นะเนี่ย
ฮะ
<laughs> เราต้องมาปกป้องจักรยานเนี่ยนะ
จักรยานอะไรวะ
จักรยานข้างหน้านั่นนะ
ไหน
จักรยานนะ
Supplies taking fire.
อ๋อโคตรเลยเฮ้ยด้านหลังป่ะพี่ด้านหลังด้านหลัง
กูแต่งตัวอยู่ปะนึง
อุ้ยโอ้โหยิงกันละสนั่นเลยอะ
แต่งตัวแป๊บนึง
ยิงกันสนั่นเลยอะอืมเพราะว่ามันยิงอะไรวะทำไมมันล้มเว้ยนี่ไงโอเคโอเค
สะพายด้านหลังด้วย
เออใช่เอาหมดแล้วใช่ปะ
Warning.
มันมีอุ๊ยมีจุดอื่นพี่ด้านหน้าด้านหน้าไปด้านหน้าไปด้านหน้า
Incoming hostiles.
ติดอะไรวะเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Warning. Supplies taking fire.
แม่งเอ้ย
อื้อหือ ยิงกับใครว่ายิงกับฝั่งฝั่งเราเหรอ
ใช่
อ๋อนู่นนู่นตรงนู้น
นิดนึง ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นข้างข้างของเล่นอะ โอ้โหละ สี่จบ ขานจริง
ที่สุดเราปกป้องจักรยานได้
ใช่แล้วจักรยาน โอ้ เสร็จแล้วยังน่าจะเสร็จแล้วนะ น่าน่าจะไม่บอกว่า warning แล้วนะ
Warning.
นั่นไงกูว่าละตรงนี้
Incoming hostiles.
ดังดี
เออ อุ้ยโอ้ยมันมา
นี่มันดีเลยว่ะ
เหรอ นั่นไง ดีเลยเหรอ
แตกอะ
อ๋อ
ที่ ยิงไปแล้วไม่โดน
Oh, hey there, Agent.
โอเค
A lot of the guys were trying to bet me that you'd bite it on that one, but, uh...
เอา เอาเฉยเลยกูมาเจออะไรเนี่ย
อ้าวเขายิง
เออ อุ้ยอะไรวะ
กูอยู่กลางท่ามกลางเลยวะเนี่ย
เออ
เจออย่างนั้นมั้ย
ยิงไม่น่าผ่านเลย
เปล่า
ไว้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 
อืมตัวตัว
โอ้ยยิงยิงอย่างเงี้ยกระหน่ำเลย นี่นี่กระหน่ำ
อะไรวะแม่งเดินมาเจอกันนี่นะ
เจอเฉยอะ
เดินระหว่างทางเฉย
งงอะ
เดินเป็นแก๊งสเตอร์เลยเมื่อกี้
เออ แก๊งหมวกแดง
ก็เดินไม่
ตรงนี้ปะ
เฮ้ยอันนี้น่าจะใช่วะเนี่ย
นี่พวกเราเว้ย
เหรอ
เออ ไปอีกไปอีกโอ้ยนั่นไงแดงๆเห็นปะ
Readings indicate an echo nearby.
เฮ้ยอะไรอะ แถวนี้ใช่ปะ เฮ้ย มีหมา
<laughs> นั่นไงข้างหน้าแน่นอน
อุ้ยไอ้เหี้ย
ว่า
ยิงใส่หมา ยิงหมาหมาเนี่ยหมาตำรวจหรือหมาหมาอะไรวะเนี่ย เราดูตรงนี้ไง คุมไว้ก่อนนะจะร้อยมันโหลดเสร็จก่อน โอเค มาละ
ผมมันฆ่าคนอย่างนี้เลยเหรอมันปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ ไหน
ฆ่าผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้
เออโอ้โหดูดิพี่ ดู นี่เป็นเรื่องราวไง
ซุ่มอะไร ซุ่มอะไรแถวนี้
โคตรเลยอ่ะ เดี๋ยวมันทำร้ายดิ ทำร้ายทำร้ายผู้คนโห น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ไปตรงนู้นดิจุดแดงๆอ่ะปะ
คนนี้มันมา
มาไปจุดแดงๆกันเดี๋ยวาเอ้ย
ทำเรื่องราวดีว่ะ
เออมันข้ามไปไม่ได้เหรอ ไปทางนี้ก็ได้ ทหารเดินเพ่นพ่านเต็มเลยนะเมื่อกี้หนูเจออยู่เจอ หมาด้วยอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสุนัขตำรวจแล้วมันเป็นของโจรอะยิงแล้วตายเลยอะ
อ้าว
<laughs> ยิงแล้วตายอะบอกตรง
จ้าน้องสาว
<laughs> ฮาวะ ไกลละไกลละ
เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ใช่ไง มาแล้วมาแล้วใช่
ทั่วไปเลยเว้ย
ใช่ปะ มีสองคนเองเหรอ
เออพี่ก็เจอระหว่างทางเหมือนกัน
เออ